เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครพนักงานหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขาย support sales Delivery Car ทีม car care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มงคลคาร์เซ็นเตอร์ ดอท คอม มาร่วมขับเคลื่อนสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้สายลมมีคันนี้มาเสนอค่ะท่านผู้ชม ราคาเบาๆนะคะ เอาคันไหนเป็นคันนี้ TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสาม เกียร์ออโต้ค่ะท่านผู้ชม คันนี้นะคะ หรือเขาเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งหน้าหมูเนาะอ่านั่นแหละค่ะท่านผู้ชม รถคันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ หนึ่งไม่ใช่รถแท็กซี่ สอง ตาไฟนี่เปลี่ยนใหม่ทำไมได้เปลี่ยนใหม่เพราะว่าอันเก่ามันเหลืองมากนะคะท่านผู้ชมก็เลยเปลี่ยนใหม่ สามนะคะ สีเดิมน่ะมันแตกก็เลยเคลียร์สีให้ใหม่เลยนะคะท่านผู้ชม ใช้ได้สองระบบนะคะ ใช้แก๊สได้ใช้น้ำมันได้นะคะ ลูกค้าไม่อยากใช้แก๊ส ก็ไม่ต้องใช้ใช้น้ำมันเป็นหลักก็ได้นะคะอ่าประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะ ช่วงนี้อ่ะ ดูซะก่อนค่ะท่านผู้ชมรถปี สองพันสาม แต่สภาพถามว่าพอใช้ได้ไหมใช้ได้เลยค่ะท่านผู้ชม ราคาก็ถูกนะคะ ผ่อนถูกกับมอเตอร์ไซค์จริงๆแล้วถูกมากจริงๆค่ะท่านผู้ชมหน้าฝนแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องเปียกเนาะแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้ขึ้นรถประจำทางรถโดยสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อคันนี้ไปประหยัดทั้งราคาประหยัดทั้งน้ำมันอ้าวท่านผู้ชมคะดูข้างๆนี้นะคะ เห็นไหมมันเงามากนะคะ เคลียร์สีแล้วนะคะ สีไม่แตกแล้วก็เคลือบแก้วให้ด้วยทำไมมันเงา มันเงามากค่ะท่านผู้ชม เงาจริงๆเห็นไหมอ่าฟังเสียงได้เห็นไหมคะเอายางยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ใช้ได้อีกนานๆเลยท่านผู้ชมนะคะ ดูซะก่อนอ่า หลังคาท่านผู้ชมดูก่อน รถปี สองพันสาม ราคา สมราคาแล้วก็แข็งแรงด้วยค่ะท่านผู้ชมไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะถามว่าเอ๊ะหน้าฝนนี่รถมันจะซึมจะรั่วตรงไหนไม่ค่ะนี่เอ็นนี่เอ็นก็มีใหม่อยู่เลยเห็นไหมคะ อืมเสียงเอ็นนะคะลายไม้เขาสวยมากนะคะเบาะหนังซูมเข้าไปเลยนี่เห็นไหม โคโรล่าอัลติสนะคะ อืมเห็นไหมลายไม้เขาจะสวยเด่นมากท่านผู้ชมเห็นไหมความเดิมของรถเดิมจริงๆเกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายจอดง่ายสบายใจแล้วก็สบายกระเป๋าเห็นไหมคะแอร์แบ็กคู่ด้วยแล้วก็ฟองน้ำนะคะไม่ยุบเลยเห็นไหมคะท่านผู้ชมตึงตลอดเลยเห็นไหมคะเพราะว่าเจ้าของเดิมเขารักษาดีมากไม่ใช่อะไรนะคะอ้าว ภายในนะคะด้านหลัง เห็นไหมเดี๋ยวเลื่อนเบาะให้มันตรงกันก่อน จะได้ดูข้างหลังแบบชัดๆนะคะ เห็นไหม โอเคกว้างจริงๆดู มาตรฐานค่ะเนี่ยพวกนี้อ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมฝ้าเพดานก็กว้างเห็นไหมคะรอยตำหนิไม่ไม่มีอะค่ะ ถ้ารถปีประมาณนี้นะคะได้ขนาดนี้สายลมว่าโอเคอ่ะตรงนี้ ไม่มีปัญหานะคะออกเข้าออกได้สะดวกนะคะเพราะว่าหลายๆท่านชอบถามว่าตรงนี้มันกดไม่ได้นะสอสายลมปัญหาของรุ่นนี้เลยตรงนี้คันนี้ไม่มีปัญหาเห็นไหมคะปึ๊บปั๊บ อ่ะเนี่ยนี่มาดูข้างในท่านผู้ชมซูมเข้ามาเลยเห็นไหมคะตรงนี้อะไร นี่ติดโอ้ยร้อนร้อนสมมติคนข้างหลังบอกร้อนอ่าแสงเข้าเห็นไหมคะท่านผู้ชม ปึ๊บปั๊บอ่าเอาลงได้อีกเห็นไหมคะนี่เห็นไหม กดปึ๊บปั๊บอ่ะล็อกได้สะดวกสบายอ่ะเดี๋ยวสายลมพาชมด้านหลัง หนึ่งจุดแปด อี ข้างหลังกว้างมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะถังแก๊สอ่ะลงเล่มเรียบร้อยนะคะ นะ ตรงนี้ก็กว้างเอาไว้ใส่วางข้าววางของได้หมดเลยเห็นไหมท่านผู้ชมใช้แก๊สใช้น้ำมันได้นะคะอ่ะไม่ต้องถามนะว่าติดแก๊สไหมติดแก๊สค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ้าวแล้วเรามาดูเลขไมล์กันว่าเลขไมล์คันนี้นะคะจะมากน้อยแค่ไหนสตาร์ทเสียงด้วย จะได้ยินเสียงว่าเสียงเป็นยังไง อ่ะ เป็นอะไรอ่ะอ่ะ ปุ๊บปั๊บ อ่า เลขไมล์นะคะหนึ่งแสน แปดหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกกิโล อ่าเห็นไหมคะ แอร์เย็นมากแอร์เย็นฉ่ำอ้าวลืมบอกไปว่ารถเรานะคะก่อนจะส่งมอบด้วยทุกคันน่ะเราล้างแอร์ให้ทุกคันเลยนะคะท่านผู้ชมเย็นไม่พอต้องฉ่ำด้วยอากาศมันร้อนเนาะแล้วก็หน้าฝนด้วยนะคะอากาศมันอาจจะชื้นนะคะเห็นไหมท่านผู้ชม เย็นฉ่ำลายไม้เนี่ยเขาทำสวยงามมากนะคะ หรูหราค่ะ สมกับราคาจริงๆนะคะท่านผู้ชมอ้าวเดี๋ยวสายลมจะบอกว่าราคาเท่าไหร่คันนี้ชอบแล้วล่ะสอสายลมโอเคชอบคันนี้ละอ่ะเดี๋ยวเราไปแจ้งราคากันนะคะท่านผู้ชมว่า TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด เกียร์ออโต้ปี สองพันสาม ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมสายลมคันนี้ ถ้าซื้อสดน่ะแถมโอนได้ไหมโทรมาหาสายลมเลยค่ะ ซื้อกับสายลมวันนี้นะคะซื้อคันนี้นะคะฟรีน้ำมันเต็มถังค่ะท่านผู้ชม น้ำมันเต็มถังนะแถมช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยโทรมาหาสายลมที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะเบอร์สายลม add LINE ได้เลยนะคะรับทุกคนเป็นเพื่อนได้ทั่วโลก ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะอย่าลืมโทรมานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายโทรหาแน่เด้อจำเบอร์ของสายลมได้บ่